ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ตัว Smart Watch i-gotU Q77HR นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบ Heart Rate ด้วย นี่ด้านหลังมีไฟ Heart Rate นะครับ เรามาดูก่อนว่าตัว Remote Display ของตัว i-gotU Q77HR เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คือ สามารถดูวันที่ดูจำนวนก้าวเดิน ดูจำนวนอัตราเผาผลาญแคลอรี่นะครับ แล้วก็ สามารถกด Remote Display ได้ มี Daily หลับนะครับ ออกกำลังกาย แล้วก็ตั้งงีบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ดูทีละอย่างนะครับ อย่างแรกคือโหมด Daily ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ วัดค่าแสง UV เป็นดูเวลานับก้าวเผาแคลอรี่อันนี้โหมดปกติครับ แล้วมาดู โหมดนี่รูปพระจันทร์เป็นโหมดนอนหลับครับ จะดูอะไรได้บ้าง นอนหลับมันดูอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ก็จะบอกแค่ว่าเวลาที่คุณนอนกับเวลาตั้งปลุกนะครับ ผ่านไป เป็นในส่วนของโหมดออกกำลังกายตัวนี้เลยครับ พอหลังจากที่เข้าโหมดออกกำลังกายปุ๊บ จะมีไฟด้านหลังแสบตาไหม ไฟตัวนี้จะเป็นตัว optical นะครับ คอยจับ ค่า heart rate ของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้ แน่นอนครับดูเวลาได้ แล้วก็บอกเวลานับเวลาที่เราออกกำลังกายนะครับ แล้วก็นับจำนวนก้าวที่เราวิ่ง อันนี้ผมไม่วิ่งนะมันก็เลยขึ้นศูนย์ แล้วก็อัตราการเผาผลาญแคลอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ระยะทางในการที่เราออกกำลังกาย แล้วก็แน่นอนครับวัดค่าแสง UV นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็น heart rate เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไง heart rate มันถึงขึ้น มันจะต้อง ใส่ไว้ที่ข้อมือนะครับ มาแล้วมายัง heart rate นี่มาแล้วเห็นไหม นะครับ นี่คือค่า heart rate นะครับ ตอนนี้ ที่มันจับนะครับ พอไม่ใส่เนี่ย มันก็ไม่ขึ้นอะไรนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปสำหรับโหมด Workout ซึ่งตัวนี้เป็นโหมดฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมาจาก i-gotU Q62 ครับ จากที่หลายๆคนรู้จักกัน ไปดูอีกโหมดหนึ่งคือโหมด Nap ครับ คือการตั้งงีบ นอนงีบครับ แน่นอนครับโหมดนี้ ก็คือคุณงีบครับ คุณนอนหลับมันดูอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการที่ผมกดเมื่อสักครู่นี้นะครับ เวลาเลือกคือกดปุ่มค้างไว้ แล้วก็กดย้ำย้ำย้ำเพื่อเลือกฟังก์ชันที่เราต้องการใช้ หลังจากที่เราต้องการใช้ตัวไหนแล้ว เราก็ปล่อยครับ แช่ค้างไว้มันก็จะสั่นปึ้ง แล้วก็เข้าโหมดนั้นได้ทันที อันนี้คือตัว i-gotU Q77HR ครับ เป็นตัว ทุกอย่างฟังก์ชันเหมือนเดิมเหมือนกับ i-gotU Q62 แต่เพิ่มเติมมาด้วยอัตรา heart rate นะครับ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ก็สำหรับตัว i-gotU Q77HR ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ